ดังนี้นะครับบนอาสน์นะครับประกอบด้วย หลังจากนั้นประธานจะกลับนั่งที่เดิม จากนั้น พระเดชพระคุณเจ้า
สีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิ สุมิชาจาราเวมาทิยามิ สุรา ทิยันโต โพธิตาปันรังเก เส เส ปะทวิโป คะเลนตุเตภวันราคันตุกา
ทิยาสัพพโรคะวินา
อัน